สวัสดีครับพ่อผมครูเอกนะครับเป็นประจำทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นทางชั้นเรียนก็จะเจอกันตอนเย็นๆนะ วันนี้สวัสดีวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ ส่วนทางชั้นเรียนก็เป็นเป็นวันพฤหัสนะครับตอนเย็นๆนะครับผม วันนี้นะครับน่าจะเป็นซีรีส์ต่อ ส่วนใหญ่แล้วหลังๆนี่จะมีซีรีส์ต่อกันเพราะว่าเวลาเขาขอเขาจะขอลำดับนะเลขที่เขาสงสัย วันนี้เป็นซีรีส์ต่อจากเมื่อวานแต่ไม่ใช่เลขเดียวกันนะ เป็นการสลับที่กันไปกันมา ซึ่งหลายคนยังงงๆ เอ๊ะมันมีก็มีแค่สองคู่เหมือนกัน แต่น้ำหนักหรือว่าการสลับตำแหน่งมันไม่เหมือนกันนะครับผม เดี๋ยววันนี้เรามาชมรีวิวเลขกลุ่ม ห้าแปดหกแปด นะครับผม กูเอกตั้งชื่อว่า กำลังที่ชัดเจนจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาชมรีวิวกันนะครับผม เมื่อวานนี้ครับเกริ่นถึงเมื่อวานก่อนหรือว่ากลุ่มเลขก่อนหน้านี้ก็คือ แปดหก แปดหกแปดห้า นะ แปดหกแปดห้า ก็คือเขาจะสลับกัน เพราะมันจะเหมือนกันไหม ผมบอกได้เลยว่าไม่เหมือน ไม่เหมือนเลยในมุมของครูเอกนะ แต่ถ้าถามว่าภาพรวมกว้างๆ เราไม่ได้ไปลงตำแหน่งอะไร มีความคล้ายกันประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีความคล้ายกัน แต่ความต่างเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่า ห้าแปดหกแปด จะเป็นอย่างไรนะครับผม ก่อนอื่นพูดถึงที่มาที่ไปเหมือนเดิมนะครับสำหรับเลขคู่นี้เป็นเลขที่ประกอบไปด้วยเลขคู่ก็คือ ห้าแปดแปดห้า แล้วก็ หกแปดแปดหก แค่สองคู่นะ ถึงจะเป็นถึงดูมันจับคู่กันจะมีอยู่สามคู่ก็ตามเพราะจะมีคู่ซ้ำอยู่ ห้าแปด เอ้ยก็มี หกแปด ที่มันซ้ำกันนะ นะครับ ถ้าใครอยากกลับไปดูรีวิวพื้นฐานเลขเก่าของกลุ่ม เลขนี้กลับไปดูที่ ห้าแปดแปดห้า นะครับ หกแปดแปดหก หรือจะเป็นกลุ่มสามตัวก็จะดูได้ที่ ห้าแปดหกหกแปดห้า นะครับผม แค่กลุ่มเดียวนะ เพราะว่าไอ้เลขซ้ำแปดหกแปดอันไหนคุยไม่ทำ หกแปดหกแปดหกแปด คือมันเป็นเลขซ้ำสามารถกลับไปดูเลขคู่ได้เลยครูเอกจะไม่กลับจะไม่ทำเลขซ้ำมานะครับ อ่ะโอเค วันนี้ กำลังที่ชัดเจนของเราจะเป็นอย่างไรนะครับผม อ่ะโอเค พอพูดถึงกำลังที่ชัดเจนเนี่ยมันก็หมายถึงวิธีการลงมือวิธีการปฏิบัติจุดเด่นของเลขกลุ่มนี้นะ เลขกลุ่มนี้นะผมว่าเด่นกว่าเมื่อวานในเรื่องของ พลังใจเยอะกว่า เยอะกว่าเมื่อวานเยอะเมื่อวานมัน ติดแบบต้องวิเคราะห์ต้องนู่นนี่นะแต่เนี่ยไปด้วยใจเลยเดี๋ยวมาดูกันนะครับก็คือขอพูดถึงห้าตัวเอ้ยไม่ห้าตัว <laughs> สี่ตัวท้ายก่อนนะครับลงท้ายเลขแปดครับคนลงท้ายเลขแปดเมื่อวานเป็นเลขห้าแต่วันนี้เลขแปดเนาะเลขแปดไปอยู่ความเป็นตัวตนนะเป็นคนที่มีไหวพริบดีนะครับกล้าได้กล้าเสียงมีความมุ่งมั่นตั้งใจในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่าเฮ้ย สิ่งเนี้ยชอบอยากจะทำมาอยากจะทำทำเลย ทั้งทั้งที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนว่า เอ๊ะ ฉันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ ไม่ใช่เป็นเป็นประเภท born to be นึกออกไหมเจออะไรก็ทำเลย ไม่ได้เกี่ยวว่า โอ้ยชอบอย่างนี้ หรือว่า เพิ่งมาชอบก็ทำจริงจัง เหมือน ผมพูดหลายครั้งนะครับ แต่ว่ามันเป็นคลิปใหม่เนาะ <laughs> จะพูดใหม่แล้วกัน <laughs> ก็คือ เลขแปดท้ายเนี่ยตัวตนก็จะเป็นคนประมาณว่า ถึงจะไม่ได้ชอบ แต่ว่าเรื่องนั้นมันอินเทรนด์มันเข้ายุคเข้าสมัย เรื่องนี้มันกำลังบูม คนคนนี้เอ้ย ไปหยิบเรื่องนี้มาทันที แล้วมาตัดสินใจทำ นะครับตัดสินใจทำโดยที่ไม่ได้รอว่าคนนั้นคนนี้จะแบบเอ้ย เธอไม่ชอบไม่ใช่เหรอทำไมเธอถึงทำเรื่องนี้ไม่เกี่ยว มันกำลังดังอ่ะ <laughs> หรือมันกำลังเป็นที่สนใจที่นิยมนะจังหวะนั้น ทำ ตัดสินใจทำเลยไม่ได้สนใจนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ แปด แปดปีสิบชาติไม่มีเข้ามา ดวงมันเป็นเป็นดวงคุยอะ ดวงครูเอกเป็นดวงประมาณ ไม่ว่าจะอัดคลิปตอนไหนก็ตามนะ เพราะว่าห้องห้องครูเอกห้องอัดคลิปมันจะอยู่ห้องแถวหน้าบ้านเนาะพอบรรยากาศมันจะเป็นแบบนี้มันจะมีเสียง แล้วบ้านเป็นซอยใช่ไหมพอเป็นซอยก็จะแบบดวงครูเอกจะต้องเจออะไรอย่างนี้ตลอด คือมันเงียบมาตลอดอะแต่พอเริ่มจะทำอะไรสักอย่างเริ่มแล้ว มันเป็นดวงครูเอกอะมีคนวิ่งเข้าหานะต้องกล่าวขออภัยนะครับ ถ้าเมื่อกี้มันมีเสียงรถ ขายของเก่า <laughs> เมื่อกี้ดังขึ้น อ่ะโอเค คุยไม่มีตัดต่อนะ ไปด้วยกันยาวๆเลยนะครับ ก็คือนี่คือสิ่งที่เป็นของเลขแปดไม่ต้องรอชอบ ไม่ต้องรออะไร ขอแค่สนใจและเป็นที่สนใจณเวลานั้น ทำเลย แต่ข้อดีของคนที่เป็นตำแหน่งต่อมานะ แนวคิดเป็นหกแปดก็คือ ไอ้ที่มันจะทำเลยเนี่ย ไอ้ที่มันคิดที่มันแบบปุ๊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 บทำเลยเนี่ย อยากจะทำมี passion เยอะๆเนี่ย มันมักจะทำไงก็ได้ให้ออกมาดูดีที่สุด คือภาพในหัวมันต้องเลิศหรูอลังการ นึกออกใช่ไหม ต้องเลิศหรูอลังการตลอดเวลา อ่า สมมุติว่าเขาเป็นคนที่สมมุติว่าชอบ อ่า ไปกิน สมมุติว่า ไปกินอาหารอะไรสักอย่างหนึ่ง อ่า สมมติไปกินชาบูก็ได้ ที่ร้านร้านหนึ่ง แล้วมีความรู้สึกแบบ เอ๊ะ ร้านนี้มันขาดอะไรไปนะ ร้านนี้มันขาดอะไรไปนะ เชื่อไหมว่านั่งกินกินอยู่เนี่ย คนหกแปดเลยก็จะรู้สึกแบบ เปิดร้านเองเลยไหม เอาที่ที่ร้านเนี่ยมันขาดอะ เราเปิดแล้วเราใส่เข้าไป <laughs> นึกภาพออกใช่ไหม เขาจะเป็นคนประมาณเนี้ย เขาจะคิดออกมาว่าภาพในหัวของสิ่งที่เขากำลังสนใจอยู่เนี่ย มันจะต้องออกมาจินตนาการประมาณไหน เลิศหรูอลังการแค่ไหน หรืออ่ะอีกเป็นมุมนึงก็ได้ เป็นมุมราชการก็ได้ งานราชการ สมมติว่าไปศึกษาดูงาน หรือถึงเป็น ปฏิบัติหน้าที่อะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ pattern แบบเนี้ย ที่ไหนที่ไหนเขาก็ทำ องค์กรตัวเองไง เราเอามาทำอะไรให้มันดูดีกว่าคนอื่น ดีไหม นึกออกไหมจะเป็นเป็นคนประมาณเนี้ยคิดประมาณเนี้ย เออถ้าไปในทางที่ดีคือดีมาก เป็นคนที่มีจินตนาการล้นหลามมากนะครับแล้วทีเด็ดก็คือตำแหน่งการถ่ายทอดเป็นเลขแปดด้วยเป็นเหมือนแบบ แค่คิดให้มันออกมาดีไม่ได้เราต้องทำ เราต้องเต็มที่กับมัน บางคนรู้สึกว่าเออมันจะมีอาการแบบแปดหกแปดมันจะมาอาการแบบว่าเวลา สมมุติ เป็นเพื่อนคนหนึ่งที่เราแบบเราจะพาเขาไปเที่ยวสักที่หนึ่งหรือเที่ยวอะไรสักอย่างไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ไม่เคยไปเลยแต่มันเอามันไปด้วยเอาคนแปดหกแปดไปด้วย พอไปถึงปุ๊บ มันก็อาจจะแบบมีความรู้สึกว่าตื่นตาตื่นใจอะไรของมันมันไม่เคยไปใช่ไหมปุ๊บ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  แต่เชื่อไหมว่าในเวลาในเวลาที่พามันไปเที่ยวหรือพามันไปทำอะไรอย่างเงี้ย พอมันเสร็จงานนั้นหรือกลับออกมามันกลับเป็นคนที่ ไอ้คนคนนี้มันกลับเป็นคนที่รู้สึกแบบ ออกมาปุ๊บมีความรู้สึกซึมซับหรือมีความรู้สึกว่า อยากได้สิ่งนั้นน่ะ เยอะมากเหมือนมันอยู่มาแล้วมาหลายปีหลายชาติ ทั้งนั้นที่เราเป็นคนมาก่อนมันนะพามันมาเงี้ยเออรู้นู่น แต่เหมือนเขาจะไปซอกแซกนู่นนี่นั่นหานู่นนี่นั่นทำปุ๊บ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 เป็นคนประมาณเนี้ย ขอแค่ได้สัมผัสขอแค่ได้ทำขอแค่ได้มองเห็นขอแค่ได้เอ้ยเงี้ย ครั้งต่อไปนี่มาปูโป่งกับเราอีก นึกออกใช่ไหมครับคือความสนใจแรงผลักสูงมากไม่ว่าจะเป็นสิ่งไหนก็ตามทั้งทั้งที่สิ่งนั้นไม่เคยเจอมาก่อน มาจัดเต็มจัดหนัก แต่ที่ดีของกลุ่มนี้ก็คือพอมีพื้นฐานเลขห้าในการทำงานเนี่ย ไม่เหมือนเมื่อวานนะไม่ไม่ใส่ยัดจัดหนักจัดเต็มนะ ต้องทำให้มัน เป็นระบบเป็นขั้นเป็นตอนให้ได้ มีความชัดเจนในสิ่งที่ทำ อ่ะสมมติไปกินชาบูอยากได้แบบนี้นี้นี้อ่ะแบบนี้นี้เรามาลองทำเลยว่าทำจริงจังแล้วก็ทำแบบ เป็นระบบด้วย ไม่ได้ทำแบบอีลุยชุยแฉกไม่ได้แบบแป๊บเดียวเลิกไม่ได้แบบนั้น ไม่ไปลงทุนหนักๆไม่ได้อะไรคือศึกษาจริงจังด้วยว่าจะต้องงี้ออกมานี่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  ข้อดีคือทำได้แทบทุกอย่างที่อยากจะทำแต่ข้อด้อยคือมันเยอะ ในหัวมันเยอะมากพลังมันเยอะ <laughs> ความวุ่นวายก็อาจจะเกิดจากการที่ในหัวมันเยอะนี่แหละ แต่ข้อดีคือมัน นะอีกอย่างก็คือมันแบบ ได้ทำมันต้องได้ทำอ่ะ ไม่มีไม่มีย่อท้อต่อความยากลำบากอ่ะเป็นลูกเสือกันเลยทีเดียวนะครับ เต็มที่มากๆคนเนี้ยห้ามยาก แต่ถ้าเป็นเรื่องดีๆนะปล่อยเลย เขาเป็นคนนำผู้คนไปได้แน่นอนแล้วทำจริงจังทำแบบชัดเจนทำแบบตอนนี้ อ่า ทำลำดับเป็นขั้นเป็นตอนทุกอย่างโอเคมากๆครับ นี่คือกลุ่มนี้นะพลังเยอะนะครับ หุยเลยตั้งชื่อว่า กำลังที่ชัดเจนคือพร้อมทำทุกอย่าง แล้วทำด้วยความแบบ เหมือน inner เขาด้วยแบบ อยากทำอ่ะอืมแค่อยากทำอ่ะ <laughs> ขอทำได้ไหมอะไรเงี้ย นะครับมันสนุกคือมันมีความทั้งสนุกด้วยแล้วก็จริงจังกับสิ่งที่ เอาความสนุกนะมาทำเป็นเรื่องจริงจัง ได้ด้วยนะครับอ่านี่คือคนห้าแปดหกแปดนะครับอาจจะต่างจากกลุ่มเมื่อวานนิดนึงเมื่อวานจะเหลี่ยมจัดแต่กลุ่มเนี้ยผมรู้สึกว่าไม่เหลี่ยม ไม่เหลี่ยมเท่าไหร่ แต่แค่อะไรที่อยากทำมันต้องได้ทำไงเออประมาณนั้นนะแรงผลักมันเยอะนะครับอันนี้คือด้านหลังส่วนด้านหน้าครับเขาเป็นคนที่แต่งตัวดีนะแต่งตัวแบบเต็มจัดหนักจัดเต็มเลยแต่ว่าบุคลิกภายนอกมันอาจจะดูเข้มๆนิดนึง อ่านึกออกไหมอาจจะมีความดุดันมีอะไรต่างแต่เขาเป็นคนแต่งตัวดีนะครับแต่งตัวดี คือดึงดูดจากการแต่งตัวการแสดงออกที่มันดูดีดูสง่างามดูเปิดเผยนั่นแหละแต่ก็จะมีความเข้มๆอยู่นิดนึงตรงที่มาเป็นห้าแปดด้านหน้าก็จะเป็นแบบแบบ เน้นความทะมัดทะแมงเป็นหลัก นะครับอาจจะ ถามว่ากั้นเสน่ห์ไหม หลายคนชอบถามคำนี้ว่าเอ้ยถ้าเป็นบุคลิกประมาณนี้มันดูดุๆมันกั้นเสน่ห์มันแล้วแต่คนชอบนะคนชอบสายลุยคนชอบสาย ถึกบึกถึกทึนแต่ก็ยังแบบ มีความแบบ เรียกว่าอะไรมีแรงดึงดูดทางการแต่งตัวการเข้าถึงได้ง่ายอะไรเงี้ยโอเคกลุ่มนี้ได้ อ่าแต่ถ้าจะแบบสวยหวานอ่อนโยนหล่อนุ่มอะไรอ่ะไม่ใช่ไม่นุ่ม <laughs> กลุ่มนี้ไม่นุ่มค่อนข้างจะ เรียกว่าอะไรเต็มที่จัดหนักเหมือนกันนะครับ เป็นคนที่ค่อนข้างจะเปิดเผยอยู่พอสมควรอาจจะมีเอะอะบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็ ผมว่าเรื่องเรื่องแฟชั่นเรื่องการแต่งตัวเขาดูดีไงมันก็เลยอาจจะลดทอนตรงนี้ไปบ้างได้บ้างนะครับแบบใครไม่กล้าเข้าหานี่เป็นไปไม่ได้ นะครับคนก็เข้าหาเต็มที่เหมือนกันเนาะแรงดึงดูดก็ค่อนข้างสูงนะ แต่แค่ท่าทางมันดูตึงๆแค่นั้นเองอ่า คล้ายๆ The Rock อ่ะ เออนึกออกไหม <laughs> นั่นแหละ The Rock เดเวนจอห์นสันนะนะครับถ้าใครไม่รู้จักนะเดเวนจอห์นสันดาราฮอลลีวูดนะครับ อ่ะโอเคนี่คือด้านหน้ากับด้านหลังลองพิจารณาดูนะครับว่าชอบไหมสำหรับเรื่องกลุ่มนี้ส่วนเรื่องเสริมนะเรื่องของการเงินก่อนการเงินเนี่ยเต็มสิบให้ยี่สิบเลยเรื่องของการหานะครับเต็มสิบให้ยี่สิบ หาเก่งมากวิธีการหลากหลายไม่ว่าจะอะไรก็ ถ้าคิดว่าอยากจะได้มันต้องได้ นะครับวิธีการเต็มสิบให้ยี่สิบเลยนะครับแต่แน่นอนเลขกลุ่มนี้เก็บไม่เก่งครับไม่เป็นคนเก็บเก่งหามาใช้ไปหามาใช้ไปตลอดนะครับ คือมีช่องทางในการใช้จ่ายด้วยตลอดอันนี้ต้องระวังนี่ต้องระวังนะครับผมเคยแนะนำหลายๆคลิปแล้วว่าถ้าเกิดว่าหาเก่งแบบนี้ให้คนอื่นเก็บนะอย่าเก็บเอง <laughs> ถ้าเก็บเองไม่ไหวนะครับให้คนอื่นเก็บให้คนอื่นช่วยไม่ก็จะเปิดเป็นบริษัทเงี้ยใช้เบอร์ส่วนตัวทำงานอะไรพวกนี้ก็ จ้างบริษัท อีกบริษัทหนึ่งในจัดการการเงินจบนะครับ เก็บกับตัวเองไม่ไหวนะครับนี่คือการเงินเนาะ ต่อไปเรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องของความรัก พลังคือพลังทางเพศสูงมาก บุคลิกอาจจะเป็นแบบ เปิดเผยตรงไปตรงมากูรักเองข้ารักมึงอยากได้เธอนี่แหละนู่นนี่นั่นคือเรื่องถ้ามีศีลมีธรรมนะไอ้เรื่องพวกเนี้ย มันก็อาจจะไม่ต้องระวังเท่าไหร่แต่มันที่ต้องระวังเพราะคนไม่มีศีลไม่มีธรรมเกี่ยวกับเรื่องความรักที่มันเป็นลักษณะของแรงดึงดูดทางเพศสูงๆแบบเนี้ย อันนี้ต้องระวังเออมันเป็นการดูดคนน่ะดูดคนเข้าหาคุยก็บอกหลายทีแล้วว่าเล่นแบบเนี้ยคุณต้องมีศีลมีธรรมมากๆเพราะว่าหกแปดนี่ก็ไปทางที่แบบ นะเออดึงดูดเนาะส่วนห้าแปดนี่ต้องเอาให้ได้นะเพราะงั้นก็ต้องระวังนิดนึง นะครับเรื่องของความรักอาจจะ อาจจะตอบโจทย์สาย สายเขาเรียกว่าถ้าคุณไม่ได้คิดอะไรมากๆอาจจะไม่ได้เป็นความรักระยะยาวอะไรแบบเจอกันชอบกัน one night stand ก็โอเค จัดไป <laughs> นะครับแต่จะแบบถ้าต้องการความมั่นคงการอะไรพวกนี้กลุ่มนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์แต่ว่าถ้าคุณคุมตัวเองได้นะคิดพูดทำดีอยู่ในศีลในธรรมอยากจะมีคู่แล้วล่ะแต่ก็ยังไม่อยากเปลี่ยนอยากเป็นเลขกลุ่มนี้แหละโอเค ก็นั่นแหละ นะครับทำตัวดีๆไว้นะเพราะแรงดึงดูดมันเยอะเนาะ <laughs> นะครับผมอ่ะนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้นะครับที่นำมาฝากกันในเช้าวันนี้นะครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปจะเป็นคลิปอะไรนั้นเดี๋ยวรอติดตามชมช่องคุยได้เรื่อยๆนะครับมีมาทุกวันนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ครูเอกด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ